เหลือเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นครับเราจะได้ดูฟุตบอลที่เรารักแล้วนะครับฤดูกาลจะเปิดวันพรุ่งนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นซัมเมอร์ที่สั้นมากเพราะว่าเดี๋ยวจะมีฟุตบอลโลก ตอนปลายปีที่กาตาร์ทำให้ฤดูกาลเนี่ยปิดแค่ เดือนเศษๆนะฮะแล้วก็ pre-season กันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องมาพูดถึงกันเยอะมากๆเมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าพี่ป๊อปไม่ไลฟ์เหรอเรื่องราวของ ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโน โรนัลโด้ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันด้วยพร้อมกับ โห big news นี่คือเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับตามที่สัญญาเมื่อวานนี้ว่าผมจะเอา เสื้อพร้อมลายเซ็นมาเปิดประมูลเห็นว่าเป็นต้นเดือนหลายคนน่าจะยังคง มีรายได้เหลือกันอยู่หรือว่าเงินเดือนหมดกันแล้วฮะนะครับวันนี้ครับเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นคนนี้ครับโรเมลูลูกากูกล่อง set box อย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับเดี๋ยวจะเปิดราคาในเบรกที่สองนะครับใครอยากได้เสื้อของแมนยูในปี เออปีไหนวะ <laughs> ลืมไอ้ลูกากูมันก็ต้องปีสองพันสิบเจ็ดอ๋อไม่ลูกากูอยู่สองปี นะครับผมขอดูผมก็ลืมเหมือนกัน อ๋อปีอเล็กซิสสองพันสิบเจ็ด สิบแปดนะครับเตรียมให้ดีๆร่วมประมูลลูกากูพร้อมกับเสื้อแมนยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ได้ในช่วงหน้านะครับอ่ะไปลุย big news กันก่อนแล้วกันครับวันนี้มีดราม่าเรื่องของฟาบริโซโรมาโน่กับสโมสรไบรตันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคู่ชกกันได้ นะครับเพราะว่าเรื่องของคูคูเรย่าจริงๆคือไบรตันเนี่ยต้องบอกว่าเท่มากนะฮะในการปฏิเสธแมนซิตี้มารอบหนึ่งแล้วตอนที่ เป๊ป กับซิตี้มีข่าวว่าจะซื้อนักเตะคนนี้เพราะว่าเป็นอดีตบาร์ซ่าแคมป์ลามาเซียแล้วก็เคยปฏิเสธว่าไม่มีไม่มีจริงนะครับจนแมนซิตี้เนี่ยเสียซินเชนโก้ไปก็คือจีบอย่างเป็นทางการ จนตอนนี้โดนแซงหน้าไปแล้วด้วยราคาที่มันสูง เอ่อเรือใบสีฟ้าก็เลยไม่เอาจะไปเอาตัวอื่นเชลซีก็เลยแทรกเข้ามาซึ่งผมก็เคยวิเคราะห์ว่าเชลซีจะเอามาเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเหรอจริงๆก็มีคูลิบารี่ไปแล้วนะครับ ผมยังคงย้ำนะครับมีคอมเมนต์หลายคนบอกพี่ครับคูลิบารี่ถนัดเท้าขวาโอ้โหจริงผมดูคูลิบารี่มานานมากเลยครับแล้วผมเป็นนักเตะเท้าซ้ายนะครับผมเป็นคนเล่นบอลเท้าซ้ายเวลาคูลิบารี่ เอ่อวิ่งอะครับซ้ายนำมาเลยเอียงซ้ายมาเลยครับเขาถนัดซ้ายแน่นอนนะครับลองมาดูคลิปใน YouTube ก็ได้เวลาสกัดบอลน่ะแม้ว่าจะเป็นคนเล่นเท้าขวาได้ดีแต่ว่าเขาถนัดซ้ายวันนี้มีข่าวเขาด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของคูคูเรย่าก่อนละกันนะครับก็คือเชลซีเนี่ยโรมาโน่ไปไปทวิตแล้วก็ลงโซเชียลมีเดียของตัวเองว่า here we go ซึ่งคำนี้มันค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์มากๆของตัวเขาแล้วเขาเป็นนักข่าวตลาดการซื้อขายที่เป็นประวัติศาสตร์เลยครับเขาเก่งมากนะครับมันมีการเปิดเผยว่าเขาใช้เงินในการซื้อแหล่งข่าวเยอะมาก นะครับสำหรับโรมาโน่ถ้าเราจะต้องคุยกับเขาเนี่ยเขาเปิดให้คนเอเชียคุยได้หมดเลยนะครับจริงๆไปดีลกันมาได้นะครับแต่ว่า ใช้วิธีการสมมติ Zoom meeting กับเขาใช่ไหมครับเขาก็จะให้เขาจะเรียกเรียกตังเราเก็บเป็นยูโรนะครับก็คือหาเงินแบบนี้ซึ่งเขาก็เก่งต้องยอมรับสมัยก่อนเนี่ย คือคนไม่รู้เรื่องตลาดการซื้อขายนักฟุตบอลนะครับคือตามข่าวมั่วมากใช่ไหมเราไปตามเดอะซันโดนเดอะซันหลอกแม้กระทั่งตอนนี้สกายสปอร์ตเนี่ยเรายังต้องดูเลยว่าเอ้ยมันมีนักข่าวที่เชื่อถือได้กับทีมแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลได้มากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเอเลยแต่ว่าเปิดศึกกับไบรตันด้วยความที่เขา here we go ว่าคูคูเรย่าจะย้ายไปเชลซีแล้วนะครับไบรตันออกมา แถลงการเลยครับว่ายังไม่มีการดันดีลใดๆทั้งสิ้นนะครับคูคูเรย่ายังคงเป็นนักเตะไบรตัน และก็มี แฟนฟุตบอลเนี่ยไปด่าโรมาโน่ว่าเนี่ยโรมาโน่คือเขาโดนโจมตีก่อนหน้าคูคูเรย่าอยู่แล้วว่าเอ้ยโกหกหรือเปล่าสร้างกระแสหรือเปล่านะครับซึ่งเขาก็ทวิต reply กลับไปว่าเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวดูว่าใครเป็นคนหลอกแต่ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้อย่าไปด่าเลยคือตอนนี้มันแม่นมากแล้วทั้งออสตีนทั้งอะไรคือเราตามแค่ สี่ห้า คนเนี่ยบอกเลยว่าเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปดราม่ากันทำไม นะครับ <coughs> คือพวกเนี้ย นักฟุตบอลกับทีมมันมันเปลี่ยนใจกันได้ตลอดเวลา ถึงแม้คุณจะซื้อแหล่งข่าวเยอะแค่ไหนแต่ว่าอย่างเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยขนาดนักบอลเพื่อนด้วยกันเองยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายเขาจะต่อสัญญาต่อไปถูกไหมฮะทีนี้ไปดูเมื่อกี้เกริ่นเรื่องคูลิบารีอันนี้ตลกมากเลยคือเราทราบกันแล้วว่าเขา โทรศัพท์หาจอห์นเทอร์รี่ใช่ไหมครับแต่เขาเปิดเผยมากกว่านั้นก็คือครั้งแรกครับที่เขามาที่เชลซีนะครับเขาทำการบ้านว่าเบอร์ยี่สิบหกที่เขาเคยชอบใส่ตอนสมัยอยู่นาโปลีเนี่ย มันไม่มีใครใส่เลยแล้วก็เป็นเบอร์ของจอห์นเทอร์รี่เขาเลยปรึกษากับจานฟังโกโซล่าครับซึ่งเขาสนิทกันและโซล่าเป็นหนึ่งใน legend ของสิงห์บลูอยู่แล้วแต่โซล่าอธิบายให้ฟังว่าเออเป็นเบอร์ของเทอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า ขอ เบอร์โทรจอห์นเทอร์รี่กับ จานฟรังโกโซล่านะครับซึ่งโซล่าก็ให้ด้วยนะครับเป็นเป็นเบอร์โทรตรงเลยคูลิบารี่มันก็เลยโทรหาจอห์นเทอร์รี่ครับแต่ฮามากเลยคือคุยกันแล้วจอห์นเทอร์รี่ไม่เชื่อครับว่าเป็นคูลิบารี่จริงๆนะฮะนี่ก็เป็นเกลียนโทรมาแกล้งครับก็เลยวางหูไปครับคูลิบารี่บอกเอ้าจะโทรมาขอเบอร์สุดท้ายจอห์นเทอร์รี่ก็เลยไปถาม manager ของเชลซีนะครับคงเป็นคนดูแลผมไม่แน่ใจว่าเป็นใคร นะครับแล้วก็ชื่ออ๋อเหรอคูลิบารี่โทรมาจริงๆก็เลยโทรเคลียร์กันนะครับก็เลยกลายเป็นว่าได้เสื้อเบอร์ยี่สิบหก นี้ไปนะครับจอห์นเทอร์รี่ออกมาเนี่ยไม่มีใครเคยใส่เลยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ฮาดีนะครับไปที่แบร์นาโดซินวาครับ หลังจากที่บาร์เซโลนาจีบเขามานาน และก็ต้องการเขี่ยเฟรงกี้เดยองออกไปเพื่อเอา เบร์นาโดเนี่ยมาเพราะว่าเป็นนักเตะที่ชาบี้เอเนเดชอบล่าสุดเนี่ยเปเชกลายเป็นคู่แข่งแล้วนะครับหลังจากเฟรงกี้เดยองก็ยังย้ายไม่ได้สักทีหนึ่งบาร์เซโลนาก็เลยซื้อตัวไม่ได้นะครับเปเชแทรกเข้ามาแล้วนะครับจะเอาเบรนาโดไปแต่ผมมีความรู้สึกว่าซิตี้คงไม่ขายแล้วนะเขารักษาอิลคายกุนโดกันเอาไว้ได้แต่เขาปล่อยนักเตะไปถึงสี่ตัวนะครับทั้งแฟร์นันดินโญราฮิมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสแล้วก็ซินเชนโกไม่น่าจะคือยวบแล้วนะสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ นะครับอ่ะอีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของแคสเปอร์ชไมเคิลปิดตำนานสิบเอ็ดปีกับเลสเตอร์ไปเปิดตัวกับนีสเรียบร้อยนะครับค่าตัวแค่ล้านปอนด์เองนะครับ ก็ไปอยู่กับทีมอันดับที่ห้าของลีกเอิงนะปีที่แล้วนะครับก็ถือว่า เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าสัญญาเหลือน้อยเกินไปนะเขาก็ออกไปหาความท้าทายใหม่นี่คือพ่อคู่พ่อลูกที่ได้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ตั้งแต่สมัยปีเตอร์ชไมเคิลนั่นเองนะครับอ่ะ big news ประมาณนี้นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องของโอบาเมยังที่อยู่ดีๆมีข่าววันนี้ผมทำคลิปสั้นๆใน YouTube ตอนเช้าไปนะฮะอัปเดตเรื่องราวที่ผ่านมานะครับว่าทำไมอยู่ดีถึงจะ reunion คุณรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอบากับทูเคิลเคยทะเลาะกันมาก่อนแล้วคริสเตียโนโรนัลโดกับเทนฮากสรุปใครพูดจริงเพราะมันมีกระแสออกมาอีกฝั่งหนึ่งว่าโรนัลโดได้รับการอนุญาตให้ออกจากสนามก่อนมันแน่นอนในคลิปคืนนี้ครับ อ่ะก่อนที่จะไปเปิดราคาของเสื้อลูกากูแล้วก็แมนยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะครับคลิปในวันนี้ครับสนับสนุนโดย อี วี Thailand นะครับแนะนำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้คนไทยได้ใช้ในราคาที่ถูกแสนถูกเพราะว่าราคาน้ำมันมันขึ้นลงตามตลาดโลกจริงๆตลาดโลกตอนนี้มันต่ำกว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วนะแต่ว่าราคาของบ้านเรามันก็ยังไม่ได้ต่ำกว่าสามสิบเจ็ดอยู่เลยใช่ไหมครับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ไม่ต้องไปง้อมันครับเพราะว่าเรามีรถไฟฟ้าแล้วตอนนี้เนี่ยคือรถยนต์เนี่ยโอ้โหเพียบเทสลาอไอออร่าแคทของฮาวาวของจีนจีนเนี่ยเก่งมากเรื่อง เรื่องของไฟฟ้าอยู่แล้วอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่จักรยานนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถูกมากๆและหลายคนถามเรื่องจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนได้แน่นอนครับที่ขนส่งทางบกเลยครับกระทรวงคมนาคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจดทะเบียนไม่ได้เป็นของเถื่อนครับอันนี้ถูกกฎหมายแน่นอนรถไฟฟ้าวิ่งกันให้ฮึบไปแล้วนะครับแล้วก็คนที่ไปขอไฟแนนซ์นะครับก็สามารถขอได้กับกรุงศรีออโต้พวกดังๆขอได้เลยคนที่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถมีดีลพิเศษได้สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ราคามันถูกมากๆรวมถึงมันประหยัดมากๆอย่างที่ผมเคยเรียนนะครับว่ามันใช้เงินเพียงแค่ กิโลเมตรละสิบสตางค์ความหมายคือหากคุณขับสิบโลคุณใช้ตังค์แค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะครับอยากให้ลองจริงๆครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขี่ไปส่งลูกขี่ไปตลาดไปวัดไปชาวสวนชาวไร่ชาวนาลองดูครับมันไม่ต้องไปง้อเรื่องของน้ำมันอนาคต โลกของอนาคตมันเป็นเรื่องของไฟฟ้าหมดแล้วนะครับก่อนที่ค่า เอฟ ที มันจะขึ้นนะฮะรีบไปซื้อเลยที่ ไลน์ แอท อี วี Thailand ตรงนี้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโทรหาได้เลยคุณชมพู่เบอร์นี้นะครับ อี วี Thailand นะครับของดีราคาถูกผ่อนเริ่มต้นย้ำอีกครั้ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่ะส่วนวันนี้ครับของสุดยอด Exclusive ครับ Manchester United เสื้อของปีศาจแดง Official จากสโมสร นะครับนี่ฮะผมเปิดให้ได้ดูครับนี่ฮะ พร้อมกับ Certificate นะครับตรงนี้ครับ Certificate นี่นะฮะ นี่ฟื้บเข้าไปฟ้าบอย่างถูกต้อง ของสโมสรและนี่ฮะ คือลายเซ็นครับคุณผู้ชม ตรง หน้าอกเชฟโรเลตตรงนี้ครับ เสื้อพร้อมลายเซ็นในปี สองพันสิบ จ็ดสิบแปด ยุคโชเซ่มูรินโญ่ ที่เรามีนักเตะใหม่ สองคนตอนนั้นก็คือเนมันยามาติชกับโรเมลูลูกากู ซื้อมาในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับสำหรับกองหน้าคนนี้จากทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน นะครับเสื้อพร้อมลายเซ็นของลูกากูใครอยากสะสมนะครับผมขอเปิดประมูลตอนแรกจะคิดจะเปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคือราคามันตกอยู่แล้ว เพราะว่าลูกากูย้ายทีมไปแล้วเผื่อใครอยากสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่คือถูกมากๆนะครับผมไม่เปิดครับผมเปิดในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทราคาเริ่มต้นประมูลถูกโคตรๆเพราะว่าถ้าหากว่าตอนนี้ยังคงอยู่ต่อเนี่ยคงราคา ห้าหก หมื่นไปแล้วแต่ย้ายทีมไปแล้วราคามันก็ตกต้องตกตามกลไกตลาดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเริ่มประมูลได้นะบัดนี้ที่ไลน์ ป๊อป วีระพล นะครับส่วนผ้าพันคอคนบอกโอ้ยปล่อยของราคาแพงนะอันนี้สำหรับกลุ่มคนที่แบบว่าเป็นไอเฮียอาเซียนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอยากมีของสะสมที่แบบไม่ต้องไปซื้อขี้เกียจต่อคิวซื้อเองหรือว่าต้องสั่งทางต่างประเทศรอชิปปิ้งอีกโอ้โหตรวจสอบอีกของจริงของปลอมอันนี้มี certificate เรียบร้อยนะครับในขณะที่ทุกคนจับต้องได้ครับจับจองได้ไม่ใช่จับจอง เดวิดเบคแฮมอันนี้ก็สำหรับทุกคนนะครับ เพียงแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับผ้าพันคอนะฮะก็มาเรื่อยๆครับใครอยากซื้อก็ตอนนี้ยังอุดหนุนได้ยังมีอยู่แล้วก็เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับพ่อของเราเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเฟอร์กี้ เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เสื้อพร้อมลายเซ็นแมนยูปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด โรเมลูลูกากู เริ่มประมูลที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทและผ้าพันคอเบคแฮมรวมถึงเฟอร์กี้ทั้งหมดไลน์หาผม ป๊อป วีระพลตรงนี้สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยขอบคุณมากครับ เราไปเริ่มกันที่เรื่องของโอบาเมยังและก็เชลซีครับมันเป็นข่าวใหญ่มาเมื่อตอนกลางคืนก็เรียกได้ว่าประมาณกลางคืนอังกฤษนะครับแล้วก็เช้า ที่ผ่านมาที่ผมมีลงตอนนี้นะฮะผมจะมีลงคลิปสั้นๆ shorts นะครับใน YouTube ตอนเช้าๆนะครับเผื่อว่าตอนกลางคืนมันมีเรื่องราวอะไรอัปเดตนะฮะประมาณสิบห้าวิสามสิบวิอาจจะลงสองคลิป นะครับคุณผู้ชมก็รอดูตอนเช้าได้ด้วยนอกเหนือจากทาง TikTok นะครับเพราะว่าฤดูกาลมันกำลังจะเปิดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยทางฝั่งของโอบาที่ผมไปนั่งดูมานะเดี๋ยวผมขอดูเดือนนิดนึง คือเขา ไปจากทางฝั่งของอาร์เซนอลเดือนกุมภาพันธ์นะครับโอ้เรียกได้ว่าหกเดือนเองนะเดือนนี้เดือนแปด August สิงหาคม นะครับย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนเร็วเนี่ยฟุตบอลกับชีวิตมันเหมือนกัน เพราะว่าการมาของเลวันดอฟสกี้แล้วก็ลาฟินยาคือตอนนี้บาร์ซ่าเนี่ยนะ มีนักเตะสองคนในหนึ่งตำแหน่งขวาเนี่ยก่อนหน้านี้มีเดมเบเล่ตอนนี้มีลาฟินยา ซ้าย คือโอบาก็เล่นได้มีอันซูฟาตี้มาหน้ามีเลวันดอฟสกี้มีเฟรานตอเรสเล่น ได้หลายตำแหน่งมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ดูทรงคือใครที่อยู่อย่างเมมฟิสเดปายไงวันนี้ก็มีข่าวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดครับท็อดเบอร์รี่ดูชอบ กองหน้าคนนี้คือคุยกับทูเคิลแล้วคงแบบเออเอามาไหมล่ะเพราะว่าตีโมเวเนอร์ก็มีโอกาสกลับไปไลป์ซิกค่อนข้างสูง นะครับแล้วจริงๆสองคนนี้เคยทำงานด้วยกันมาก่อนแต่คุณผู้ชมก็น่าจะพอทราบ ผมเนี่ย ทำงานกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำงานกับบุนเดสลีกาทาง พี พี ที วี ก็พอรู้นะครับว่าโอบาเมยังกับเดมเบเล่เนี่ยอุสมานนะครับคือจริงๆแล้ววินัยไม่ค่อยดี
Be better than the
สองครั้งนะครับที่เขาในยุคทูเคิลเขาโดน drop นะครับรอบแรกนี่คือ
personally
เขา
like
เล่นมือถือตอนที่โค้ชสั่งการ
he will do so.
อยู่ในห้องแต่งตัวมีจังหวะกดมือถือฮะโดนทูเคิล drop ทันทีที่ ตอนที่เล่นกับเสือเหลืองรอบสองนี่คือ มาซ้อมสาย นะครับแล้วก็ เรื่องเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาอยู่กับอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้า ปลดเขาออกจากการเป็นกัปตันทีมเพราะฉะนั้นวินัยไม่ค่อยดีจนอายุสามสิบกว่าแล้วนะ ก็ต้องมาดูว่าเชลซีเนี่ยตอนตอนนี้นะครับคืออยู่ดีๆไปไปกลับไปหา นักฟุตบอลคนนี้เนี่ย มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะกับการที่เขาเพิ่งย้ายออกจากคู่แข่งของลอนดอนเพียงแค่หกเดือนแล้วจะมาอยู่กับสิงห์บลูในเดือนสิงหาคมนะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจทีเดียวนะครับสำหรับโอบาเมยังกับเชลซีนะครับตอนที่เชลซีนี่นะผมคุยกับเพื่อนๆหลายๆคน เห็นใจนะครับแต่ผมเนี่ยตบบ่าแล้วก็บอกว่าขอบใจมากเลยที่ทำให้รู้ว่าเรายังมีนาย แมนยูไนเต็ดกับเชลซีนี่เหมือนเพื่อนกันเลยนะครับเละพอกันข้างในแต่ตอนนี้ผมพูดจริงๆนะว่าเชลซีเละกว่าแมนยูนะด้วยความที่แบบคือถ้าหากมันไม่มีเรื่องรัสเซียเขาก็คงไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ดบริหารไม่ต้องเปลี่ยนเจ้าของจากโรมันอาบราโมวิชใช่ไหมฮะพอตอนนี้เป็นท็อดโบลี่เนี่ยแกรี่เนวิลแกก็ด่านะครับบอกท็อดโบลี่แกคงคิดว่าทำงาน เอฟ เอ็น Manager หรือเปล่าไอ้ Football Manager หรือเปล่านะเพราะว่า ซื้อเองไม่มี ผู้จัดการในการ ดูแลเรื่องการซื้อตัวผู้เล่นนะครับตอนนี้ก็คือไม่มีบรูซบัคไม่มีเจมารีน่าแล้วนะครับก็คือเหมือนกับมีแค่สองหัวก็คือทูเคิลแล้วก็ท็อดโบลี่เจ้าของนะครับอ่ะเราไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับเมื่อวานนี้อ่ะแน่นอนฮะตามที่เราได้ทราบข่าวกันไปนะครับหลายคนก็บอกเออขอข้อเท็จจริงหน่อยเออดีนะพอรอมาหนึ่งวัน มันก็ไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะครับผมย้อนไทม์ไลน์กลับไปก็คือเมื่อวานนี้ ทุกสื่อมวลชนลงกันว่า เอริก เทน ฮาก fumes F U M E S fumes คือโกรธมาก กับการที่นักข่าวถามเขาแล้วเขาตอบตอบตรงๆว่า ไม่ happy กับการที่มีนักฟุตบอลเดินออกไปก่อนเกมจะจบ คือเรื่องของเรื่องนะครับนักข่าวคนนี้เป็นคนเนเธอร์แลนด์เป็นคนดัตช์เพราะฉะนั้นการให้สัมภาษณ์แบบภาษา ของบ้านเกิดอะ mother tongue อะคือภาษาแม่เขาตอบได้เต็มที่เพราะเอาจริงๆถ้าฟังเทนฮากภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษาที่สองของเขาเขาอาจจะไม่ได้เหมือนโอเลกุน่าโซชา ไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษผมว่ามูรินโญ่ยังดูคล่องภาษาอังกฤษกว่านะเพราะฉะนั้นการที่ได้พูดภาษาของเขาเองเนี่ยเขาใส่เต็มอยู่แล้ว นะครับพอผมมานั่งอ่านแล้วโอ้โหเทนฮากไม่ค่อยพอใจใช้คำว่า unacceptable อันนี้คือเขาแปลมาจากภาษาฮอลแลนด์อีกทีหนึ่งมาเป็นภาษาอังกฤษตอนแรกก็เอ๊ะ สื่อมวลชนมันใส่สีตีไข่หรือเปล่านะครับรอมาหนึ่งวันเออ น่าจะจริงแล้วครับเพราะไม่มีการแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นจากทางเอริกเทนฮากนะครับแต่ว่าเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่า interview วันนั้นเนี่ยฮะ เขาไม่ได้เจาะจงด่าโรนัลโดอันนี้เราเราพูดไปเป็นกลางนะครับ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผมยังคงย้ำว่า เอฟ ซี โรนัลโดถ้าเขาทำผิด วินัยเหมือนกับคุณขับรถฝ่าไฟแดงอะครับ คุณก็ต้องได้รับไปค่าปรับ ต้องรับใบสั่งถูกไหมฮะเราต้องยืนในบรรทัดฐานเดียวกัน ถ้าเรื่องนี้เกิดกับป็อกบา แล้วคุณด่า แต่ถ้าหากว่าโรนัลโดทำแล้วคุณไม่วิจารณ์เนี่ยแสดงว่าคุณถ้ามีลูกก็คือรักลูกในทางที่ผิดนะครับคุณ spoil นะครับ ถูกไหมฮะถ้าคุณด่าป็อกบาว่าไม่มีวินัยทำแบบนี้ได้ยังไง ใครมาทำ ก็สมควรโดนแบบเดียวกัน ถูกไหมครับอันนี้เราพูดกันตรงๆอย่างผมเนี่ยนักฟุตบอลที่ผมชื่นชอบมากๆยก เลยอย่างชิชาริโต้ผมเอาไปตั้งชื่อลูกชายผม แต่ถ้าหากชิชาริโต้หนีซ้อม แล้วกลับก่อนโดยที่ไม่รับอนุญาต ผมก็ด่าผมไม่ต้องมานั่งปกป้องคือ คือเราต้องเอาบรรทัดฐานเดียวกันมีลูกสองคนก็ต้องเลี้ยงแบบเดียวกันถูกไหมฮะอันนี้ผมพูดเกริ่นๆก่อนนะครับคนที่ไม่เป็น เอฟ ซี โรนัลโดก็อย่าด่าเกินความเป็นจริงมาฟัง ทั้งสองทางตรงนี้นะครับคือต้องต้องฟังสองฝั่งด้วยไปที่เทนฮากก่อน นักข่าวเนี่ยถามจี้ว่าเออความพร้อมเป็นยังไงบ้างการรายงานตัวเป็นยังไงก่อนเจอกับไบรตันและก็จี้ไปว่า มีความรู้สึกอย่างไรที่มีข่าวออกมาบอกว่านักฟุตบอลออกไปจากสนามในเกมที่แข่งเจอกับราโยก่อนที่เกมจะจบ
Of course,
ถามแบบกลางๆไม่ได้จี้ลงไปว่า
we can as a team
คิดยังไงกับโรนัลโดที่ออกไปจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในพักครึ่งถูกไหมฮะคำถามมันมันต่างกันนะครับ
Really difficult
เทนฮากก็เลยตอบว่า
because time
ก็ถ้าเอาตรงๆก็คือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และผมจะไม่ให้อภัย
very direct, So uh, you have to
กับคนที่ทำแบบนั้น
for it.
มีบางคนที่ออกไปใช้คำพูดนี้เลยนะครับแต่มันก็คือเจาะจงแหละ
The initiative
นะครับเขาบอกว่าคือเราเป็นทีมเราต้องอยู่จนจบเกมไอข้อเนี้ย
Uh, what's
คือนึกออกป่ะไอตอนที่พูดว่า ผมไม่ให้อภัยกับสิ่งที่
consistency
คนที่คิดทำแบบนั้นอันเนี้ยมันยังแบบล่องลอยในอากาศแต่ถ้าหากว่าคุณต้องอยู่จนจบเกมเพราะเราเป็นทีมอันเนี้ยเจาะจงได้เลยว่าใครก็ตามที่ทำ
Test because
ต้องได้รับบทลงโทษแล้วเขาใช้คำว่า
of
คือเขาจะไม่ condone condone ภาษาอังกฤษก็คือ forgive อ่ะเขาไม่ให้อภัยแน่นอนเพราะทีมก็ต้องเป็นทีม นะฮะทีนี้อันนั้นอันนี้เป็นมุมของเทนฮากนะครับทีนี้วันนี้ก็มี Daily Star ออกมาทางฝั่งโรนัลโดซึ่ง ซี อาร์ เซเว่น ต้องบอกก่อนว่าณนาทีเนี้ย หนึ่งทุ่มสองทุ่มวัน พฤหัสบดีเนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนไหว อย่างเป็นทางการแต่ Daily Star เล่นข่าวซึ่ง Daily Star เนี่ยก็ต้องบอกว่าความน่าเชื่อถือน้อย เป็นเครือเดียวเดอะซันต้องพูดแบบนี้นะครับแต่มาฟังเขาคือเขาบอกว่า โรนัลโดเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาได้รับอนุญาตในการออกมาจากสนามก่อนซึ่งผมก็ยังคงย้ำว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่ครั้งแรกที่นักฟุตบอลทีมชุดใหญ่ ออกจากสนามก่อนนะครับมันมันเคยมีเกิดเหตุการณ์เป็นนี่ไม่ใช่เฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหลากหลายทีมมากที่แบบเกมอุ่นเครื่องแล้วเดินทางกลับก่อนแต่ทีเนี้ยมันต้องมีเหตุผลที่ฟังขึ้นเช่น มีอาการบาดเจ็บ เดินทางไป เยียวยาแผล ไปโรงพยาบาลไปตรวจกับ physio หรือว่าอ่ะอันเนี้ยกรณีเนี้ยมันมีการแก้ตัวว่าสโมสรอนุญาต ให้นักฟุตบอลทีมชุดใหญ่เดินทางกลับได้ก่อน เรื่องของ traffic เรื่องของจราจรอันนี้เป็น excuse ที่อ้างขึ้นมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไหมเพราะสโมสรปฏิเสธในการที่จะให้ความเห็นเรื่องนี้อันนี้ไปถาม เอ่อ club man speak เขาเรียกว่า spoken อ่ะคนที่เป็นโฆษกไม่ตอบแต่อันนี้เป็นคำพูดที่มาจากเทนฮากก่อนหน้านี้ที่มันเป็น กระแสที่แรงทีเนี้ยเดลี่สตาร์เล่นว่าโรนัลโด้เขาไม่ค่อยพอใจถ้าหากว่าเทนฮากพูดจริงๆแบบนี้ เพราะว่าเขาได้รับการอนุญาตจากสโมสรให้เดินทางออกจากเกม ได้ก่อนเกมจะจบแม้ว่ามันจะพักครึ่ง นะครับอันนี้เป็นฝั่งของ ซี อาร์ เซเว่น ซึ่งก็มีแฟนบอลเข้ามา เอ่อพูดทั้งสองมุมบางมุมก็บอกว่าเทนฮากคุณจะเล่นแง่กับโรนัลโด้หรือเปล่าเพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆถ้าหากว่าไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนักเตะก็ไม่น่าจะออกระดับ senior แบบนี้แล้ว สองโรนัลโด้บางคนก็บอกว่า ไม่ว่าเกมมันจะจบ ยังไงแต่แฟนบอลยังไม่ออกจากสนามเลยแล้วคุณออกไปนี่คือมันไม่มีความเคารพอันนี้คือมันสองฝั่งแล้วนะตอนนี้มันแยกกันสองฝั่งแล้วนะฮะ เราก็ต้องมาหาความเป็นความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่พูดตรงกว่า ผมไม่ใช้คำว่าโกหกแล้วกันมันดูแรงเกินไปนะถ้าโรนัลโดโรนัลโดไปถามใครวะที่อนุญาตให้ออกจริงๆเขาก็ต้องถามเทนฮากนะ เออจริงๆนะเขาจะไปถามแมคคาเรนนะแมคคาเรนจะโดนด่านะจะไปถามฟานากากเหรอ ฟานาคักเหรอ ไม่ได้นะต้องถามเทนฮากนะเพราะเทนฮากตอนที่ต้องเป็นคนคุมทุกอย่าง เรื่องนี้น่าวิเคราะห์มากๆเลย นะครับอ่ะว่ากันไปในมุมนี้แต่อยากให้ฟังทั้งสองฝ่ายเพราะว่า วันนี้มันมีไวรัล เรื่องราวของเวนรูนี่อีกแล้ว
First of all, obviously, um, the agent
เหมือนนักข่าวอ่ะ คือตอนนี้ใครก็เป็นนักข่าวได้ พยายามจะจับ
one
ให้รูนี่กับโรนัลโดเนี่ยทะเลาะกันซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยตรงนะ
after,
ก่อนหน้านี้มัน มี
um, thought it was the right time
ไวรัลคำพูดประมาณ ว่า
um, to leave that.
คือเป็นเป็นการพูดว่ารูนี่อ่ะ
And then I really, um,
ให้ สัมภาษณ์
Jason got in touch with my agent and, and asked about
พูดทำนอง แขวะโรนัลโด
me coming back. And uh, I sat down, uh,
ว่า การที่เขาอยาก
I looked at it, it was something that interested me.
จะย้ายทีมเพราะแชมเปี้ยนส์ลีก เป็นเรื่องที่ตลกสิ้นดี
I'm still a, a young manager, young coach
แล้วก็อ้างคำ พูด
who wants to improve, wants to get better.
ว่า ถ้าหากทีมชาติโปรตุเกสไม่ได้ไปเล่นบอลโลกโรนัลโดคงย้ายชาติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไป
Yeah, you got a couple years of coaching experience.
หา แหล่งข่าวหรือ
What's been the hardest transition from player to
ว่าคำพูดนี้ พยายามหามาสองสัปดาห์ผมก็ ไม่เจอนะถ้าใครเจอช่วยส่งให้ผมดูหน่อยว่ารูนี่มันพูดจริงๆ
I don't know. I think
โอ้โหมันเป็นคำพูดที่รุนแรงมากไม่เพียงเท่านั้นวันนี้อยู่ดีๆก็มีไวรัลขึ้นมาว่า รูนี่ แขวะโรนัลโดรอบสองบอกว่าแมนยูไนเต็ดควรจะ แต่งตั้งให้บรูโน่ แฟร์นันเดสยิงฟรีคิกแล้วก็จุดโทษไปเลย แม้ว่าคนที่กำลังหางานใหม่คนนั้นน่ะจะกลับมาอยู่กับแมนยูก็ตามโอ้โหผมก็นั่งควานหาก็ไม่เจออีกจนไปเจออยู่อันเดียวว่าข่าวล่าสุดที่มี การพูดถึง ซี อาร์ เซเว่น ของรูนี่ก็คือ เวนรูนี่มองว่าโรนัลโดน่าจะเล่นได้ถึงอายุสี่สิบมีแค่นั้นเองตอนนี้ตอนนี้เขาเป็นกุนซือ ดี ซี ยูไนเต็ด เอาตรงนะถ้าเรามองกันแบบเนื้อแท้นะตอนนี้รูนี่หนีตกชั้นกับ ดี ซี ยูไนเต็ด อยู่เนี่ย โดนถามไปแล้วเรื่องแมนยูแต่ก็ไม่น่าจะมาใส่ใจอะไรเรื่องแมนยูไนเต็ดไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะฮะแม้ว่าเขาจะเป็น legend ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมาฟังหูไว้หูนะแต่คนที่ด่า โรนัลโดจริงๆมีคนคนนั้นคือหลุยส์ซาฮาครับเพราะซาฮาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นแล้วก็เป็นวิทยุเอามาเอามาพูดคือเขาใช้คำว่าซาฮาเนี่ยพูดว่าโรนัลโดถ้าทำแบบนี้ การไม่ซ้อมไม่อะไรเนี่ยเขาคิดถึงตัวเองมากเกินไป อันเนี้ยซาฮาเนี่ยพูดแน่นอน นะครับ ย้อนกลับมาที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดแกรี่เนวิลนี่ก็ออกมาเตือนนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้คือเตือนกลางๆเนวิลเขาก็ฉลาดออกตัว นะครับ แกรี่เนวิลไม่จำเป็นต้องต้องกังวลว่าแฟนทัวร์ลงนะครับนักเตะพวกนี้คือเขาพูดตรงๆเลยแล้วเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้ง ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ใคร แม้มีริโอเฟอร์ดินานด์นะที่ตอนนี้เงียบไปแล้วตอนแรกเขาเข้าข้างโรนัลโดเยอะซึ่งผมแรกๆผมว่าเข้าข้างเรื่อง Family Issue เพราะว่าผมก็มีลูกมีเมียผมไม่มั่นใจว่าเออแม่เขาไม่สบายหรือเปล่าแต่ว่าตอนหลัง ก็ตามตามนั้นเลยว่าโอเค ถ้าเมียอยากย้ายเมืองอะไรอย่างนี้ก็เหตุผลไม่ค่อยพอเท่าไหร่ นะครับทีนี้มาดูแกรี่แกรี่บอกว่า โรนัลโดกำลังจะเป็น issue คล้ายกับปอป็อกบาที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะเผชิญก็คือการที่พยายามจะ keep เขาไว้และนักเตะอยากย้ายทีมและคุณไปบอกให้เขาอยู่ต่อสุดท้ายคุณจะเสียเขาไปแบบฟรีๆอีกแล้วในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นเนวิลแนะนำว่าถ้าหากโรนัลโดอยากย้ายจริงๆยืนยันแล้วสโมสรควรจะต้องปล่อยเขาไปให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้จริงๆมีข่าวเรื่อง เอ่อ เอ่อทางฝั่งของ เทนฮาก อยากได้ฮาคิมซีเยก ของเชลซีและเป็น list แรกๆแต่โดนเบรกเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยไปพูดใน TikTok พรุ่งนี้เช้าแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันยาวมากแหละ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของ แมนยูไนเต็ด ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ได้รับการโหวต เป็น ทีมพรีเมียร์ลีกชุดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ คนโหวต หนึ่งพัน คนแมนยูอันดับหนึ่งได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชนะอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ยุคหนึ่งร้อยคะแนน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายกับลิเวอร์พูลยุคที่เป็นแชมป์ล่าสุด สองพันสิบเก้า เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันที่สองแมนยูยุคเก้าสิบเก้าที่หนึ่ง ซิตี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนหนึ่งร้อยคะแนนและเลสเตอร์อันดับห้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งนี้ถ้าผมพูดเป็นกลางอีกนะ ถ้าเป็นผมโหวตนะ เอาพรีเมียร์ลีกตั้งนะทีมประวัติศาสตร์นะผมยังคงโหวตให้อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายเพราะผมว่าการไร้พ่ายเนี่ยมันสุดยอดมากๆแต่ถ้าหากเป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ยแน่นอนมันต้องเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เพราะแมนยูเนี่ยได้สามแชมป์แต่อันนี้ผมว่าไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ถ้าจะโหวตแค่ว่าทีมยอดเยี่ยมของอังกฤษ กลายเป็นปีเก้าแปด เก้าเก้าแล้วไปนับรวมว่าแมนยูได้ triple แชมป์ผมว่าไม่ค่อย make sense แต่ก็แล้วแต่เพราะอันนี้มันก็คนโหวตแค่ หนึ่งพัน คนนะฮะอันนี้ผมพูดตรงๆแล้วกันนะครับอ่ะสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับไปอุดหนุนกันได้สำหรับ จักรยานยนต์ ไฟฟ้า ผมย้ำว่าเป็นมอไซค์ไฟฟ้าไม่ใช่จักรยานนะ ไม่ใช่ bicycle นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย คุณผู้ชมสามารถไม่ต้องไปกังวลเรื่องของไอ้ ราคาน้ำมันจะขึ้นจะลงเลยไม่ต้องไปสนใจมาเลย เพราะว่าใช้แล้วถูกมากๆเพียงกิโลเมตรละสิบสตางค์ขับขี่สิบโลใช้ตังค์บาทเดียว และผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ รับประกันอีกต่างหาก แล้วก็จดทะเบียนกับขนส่งทางบกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เป็นรถถูกอยู่แล้ว ไม่นั้นจะเป็นรถเถื่อน จะเอามาขายทำไมนะครับ แล้วก็สามารถใช้ไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ทุกอย่างทำได้หมด คนที่เป็นแบ็คลิสต์เราก็มีดีลพิเศษให้ด้วย นะครับ สามารถที่จะซื้อได้เลยที่ อี วี Thailand ตรงนี้หรือว่าโทรเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของสะสมวันนี้ครับ เริ่มประมูลไปแล้วตั้งแต่คลิปเริ่ม จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ลูกากูอ่ะเจ้าไบค์ขึ้นมา insert ขึ้นมาหน่อย นี่ครับ คือเสื้อแมนยูปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ยุคมูรินโญ่ นะครับ ใครยังไม่เคยมีเสื้อตัวนี้ก็เอาไปใส่ก็ได้หรือว่าเอาไปเก็บ แต่ว่ามีลายเซ็นโรเมลูลูกากู นะครับ เริ่มประมูลที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถูกมาก ถ้าเสื้อพร้อมลายเซ็นจริงมันต้องประมาณ สี่ห้าหมื่น แต่นี่ย้ายไปแล้วราคาก็ต้องตกตามท้องตลาด นะครับ แล้วก็ผ้าพันคอ เซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ยังคงสั่งมาได้เรื่อยๆ นะครับเฟอร์กี้ ควรจะต้องมีเก็บเอาไว้ที่บ้านอย่างน้อยสักหนึ่งผืนสำคัญมากๆ เอาไปเก็บใส่สต็อกได้เลยคอลเลกชันเก้าร้อย บาท และเมื่อมีเบคแคม เอ้ยเมื่อมีเฟอร์กี้คุณก็ต้องมีเดวิดเบคแคม เอาไว้ด้วย นะครับ ลูกชายของเขา เก้าร้อย บาท เตะสตั๊ดใส่คิ้วไปหนึ่งดอก ประมาณนี้เริ่มประมูลกันได้เลยที่ ป๊อป วีระพล หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย และใครที่อยากจะดูเรื่องของฮาคิมซีเยก ทำไมโดนเบรกมาแมนอยู่ไปดูได้ใน TikTok search หาชื่อกันเดียวเดียวกันได้เลย ขอบคุณมากครับ